โหเป็นไง โอ้โห หลายแบบมากๆ แล้วก็ฉายขึ้นไปเลยนะครับ นี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More นี่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox แล้วก็ใช้งานจริงเจ้าตัวนี้นะผมจะเป็น Aura Starry Sky Projector นั่นเอง มาเริ่มแกะกล่องแล้วก็ใช้งานกันหน่อยดีกว่านะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น projector LED นะครับที่เอาไว้ฉายแสงพวกดวงดาวห้องนอนให้มันมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกกล่องที่มันไฮไลท์โหมดต่างๆ มาให้นะครับผม มาแกะใช้งานจริงกันหน่อยดีกว่านะครับผม อันนี้เราเห็นว่ามันว้าว น่าโดนมากเลยก็เลยซื้อมาเล่นมั่งนะครับผม ก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับผมบอกวิธีการใช้แล้วก็จะเป็นรีโมทว่าปุ่มต่างๆเนี่ยมันใช้ทำอะไรนั่นเอง นี่ครับผมแล้วก็ภายในกล่องก็จะได้ตัวรีโมทนะครับ แล้วก็ตัว projector ของเรานั่นเอง ทารา แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับผมน่าจะเป็นตัว power supply ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่มีหม้อแปลงเสียบไฟบ้านแล้วก็ต่อสายใช้ได้เลย โอเค เรียบร้อย นี่ก็สายจะยาวประมาณนี้นะ มาดูตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ฉายเลเซอร์นะผมแล้วก็จะมีที่เสียบ power supply ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างนะผมร่องๆตรงนี้ก็คือเอาไว้ตั้งกับพวกอย่างนี้ชึบเรียบร้อยเลย สามารถปรับมุมเปลี่ยนองศาได้ ลองมาใช้กันหน่อยดีกว่านะครับผมโอเคน่าจะใกล้ขึ้นแล้วเสียบปลั๊กเรียบร้อย
Okay.
มา เฮ้ยชึบนั่นไง ว่างเปล่าครับผมเดี๋ยวขอไปหาถ่านมาเติมก่อน จบเลย โอเค ไปหาถ่านใส่มาเรียบร้อย ลองดูกันหน่อยดีกว่า นี่เป็นไงกด on ปุ๊บมันมาเลยนะ โห โคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน มันไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรเลยนะครับผมแค่กด on เนี่ยมันก็เปิดให้อัตโนมัติเลยนะ นี่เป็นไงข้างบนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม
Okay.
อันนี้ก็คือบนผนังห้องผมเอง แล้วก็ตรงปุ่มซ้ายบนเนี่ยมันจะมีเขียนคำว่าเลเซอร์ด้วยนะครับผม คือเราสามารถเอาไอ้ตัวจุดๆเนี่ยออกไปได้ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมอย่างกับทางช้างเผือก แล้วก็ข้างล่างนอกจากเลเซอร์แล้วเนี่ยก็ตรง LED mode เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่ โอ้โห หลายแบบมากๆ หรือว่าเราจะเอาแบบ LED อย่างเดียวก็ได้นะครับผม นี่เป็นไง แล้วก็ยังสามารถให้มันหยุดหรือว่าให้มันย้อนกลับก็ได้นะครับผม คือเราเลือกการเล่นของมันเนี่ยได้หมดเลย มันค่อนข้างหลากหลายมากๆ เนี่ยแล้วมันก็จะ reset ได้นะผมเผื่อเราทำอะไรพังหรือไม่อยากได้โหมดอะไรต่างๆ โหเป็นไง คืออันนี้ผมซื้อมาเล่นๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ก็ตัวที่ฉายเนี่ยมันอยู่หัวเตียงตรงนี้ชึบแล้วก็ฉายขึ้นไปเลยนะครับ นี่ เป็นไงกันบ้างครับผมกับเจ้าตัว Aura Starry Sky Projector นะครับชื่อค่อนข้างยาวนี่จะเอามาอ่านกันเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้มันก็ราคาประมาณอึ๊บนี่ 1,100 บาทนะครับผม ก็จะอยู่ในช่วงเกณฑ์กลางๆนะครับ มันมีตัวหลายพันเลยก็มีนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะให้เรา test ทดสอบ หรือว่าอยากจะรู้สเปคเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย